บ้านหลังเก่าถูกทิ้งไว้หลังลุงเฉื่อยตาย มีเพียงแมวดำที่ยังคงเฝ้าโลงศพไม่ห่าง มันนอนขดอยู่ข้างโลงทุกคืน เราพยายามเอาออกไป แต่มันก็กลับมาที่เดิมเสมอ จ้องเขม็ง คืนนั้นอากาศในบ้านเย็นยะเยือกแปลกๆ เหมือนมีใครมองเราอยู่ตลอดเวลา เราหันไปมองแมวดำ ขนมันตั้งชัน ส่งเสียงขู่ฟ่อจ้องไปยังมุมห้องข้างโลง ใจเราเต้นระรัว สายตามันไม่ได้เฝ้าศพ แต่เฝ้าระวังสิ่งที่มองไม่เห็น แมวดำค่อยๆ ขยับหัวช้าๆ ตามบางสิ่งที่เคลื่อนไหวรอบโลงศพ มันไม่ได้เฝ้าโลงศพลุงเฉื่อย แต่มันกำลังปกป้องเราจากบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเงามืด คืนนั้นเราไม่กล้าขยับตัว เพราะรู้ว่าแมวเฝ้าศพไม่ได้เฝ้าแค่ศพ ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง